เป็นโรคหนังแข็งแล้วจะทำอย่างไรดี สิ่งแรกที่ต้องทำแม้จะยากไปสักหน่อย แต่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้ไม่ทุกข์มาก คือ ต้องมีสติและทำใจยอมรับว่าตอนนี้ป่วยเป็นโรคหนังแข็งแล้ว แน่นอนว่าไม่มีใครอยากป่วยหรอก แต่เราก็ห้ามมันไม่ได้ เพราะความเจ็บป่วยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ รูปร่างหน้าตา ผิวพรรณที่เปลี่ยนไป จากผิวที่เคยนุ่มก็กลายเป็นแข็ง หน้าตึงจนดูแปลกไป หนีไม่พ้นที่จะถูกมองจ้องจากคนรอบข้าง ด้วยความรู้สึกที่แตกต่างกันไป อาจจะรู้สึกสงสัย ตกใจ หรือเวทนาสงสาร ตรงนี้แหละ ที่ทำให้คนป่วยโรคหนังแข็งหลายคนรู้สึกอึดอัดไม่น้อย บางคนทนสายตาเหล่านั้นไม่ได้ เพราะใจยังไม่เข้มแข็งพอ เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ฝึกมองตัวเองในกระจก ให้รับรู้ว่าร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เราไม่สามารถควบคุมและคาดหวังกับอนาคตได้ ซึ่งในอนาคตมันอาจจะดีเกินคาด หรือเลวร้ายสุดๆ ก็ควรพยายามฝึกจิตใจให้เข้มแข็งเอาไว้ มิว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ให้พยายามเปิดใจยอมรับให้ได้ เหมือนกับคำที่ว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เมื่อคิดได้แบบนี้แล้ว เราก็จะทุกข์น้อยลง ผิวหนังจะเป็นอย่างไรเมื่อเป็นโรคนี้ ตอนเริ่มเป็นใหม่ๆ ผิวจะยังไม่แข็ง แต่จะรู้สึกว่านิ้วมือและมือมันบวมๆตึงๆ กำมือไม่เข้า ต่อมาผิวหนังจะเริ่มหดรัดและแข็งตึง คลำผิวแล้วรู้สึกไม่นุ่มเหมือนเคย ระยะเวลาที่ผิวเปลี่ยนจากช่วงบวมๆตึงๆ ไปเป็นช่วงผิวแข็งของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน และตึงมากน้อยก็ไม่เท่ากัน บางคนเร็วมาก ผิวบวมแค่เดือนสองเดือนก็แข็งตึง บางคนก็ช้า ผิวบวมอยู่นานกว่าครึ่งปี จึงรู้สึกว่ามันเริ่มแข็งตึง บางคนผิวแข็งตึงมากจนเบียดรูขุมขน ทำให้ขนแทบจะหายหมดไป ผิวที่แข็งตึงมากๆ จะทำให้รู้สึกเหมือนกับถูกรัด ถ้าเป็นที่นิ้วมือจะรู้สึกเหมือนกับเราใส่ถุงมือยางคับๆอยู่ตลอดเวลา ปลายนิ้วมือกุดลง เหยียดและกำไม่ได้จนดูหงิกงอ นอกจากจะรู้สึกว่าผิวแข็งแล้ว แทบจะทุกคนจะมีสีผิวที่เข้มขึ้น ถึงจะไม่โดนแดดเลย คนผิวขาวก็จะผิวคล้ำลง คนดำอยู่แล้วก็จะดำมากขึ้น มันเป็นธรรมชาติของโรค มันดำของมันเอง ไม่ว่าใครได้เป็นโรคนี้ก็จะต้องมีผิวสีน้ำผึ้งไหม้เกือบทุกคน บางคนมีผิวกระดำกระด่างเป็นหย่อมๆ โดยเฉพาะที่ท้ายทอย ไรผม หน้าอก และอาจจะคันตรงที่เป็น ไม่ว่าโรคหนังแข็งจะมีผิวแบบไหน เปลี่ยนไปอย่างไร ถ้ายอมรับความเจ็บป่วยได้รวดเร็ว จิตใจเข้มแข็ง พร้อมเปิดใจเรียนรู้ และพร้อมทำตามคำแนะนำ ก็จะช่วยให้โรคที่เป็นอยู่ดีขึ้นได้นะ มีมากก็น้อยจ้า สู้ๆเด้อ แล้วรอติดตามคลิปเกี่ยวกับโรคหนังแข็งกันอีกนะคะ